นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี อะทินนาทานา เวระมะณี อะพรหมจริยา เวระมะณี มุสาวาทา เวระมะณี สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี วิกาลโภชนา เวระมะณี นัจจะคีตะวาทิตะวิสูกทัสนา เวระมะณี มาราคันธวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวระมะณี อุจจาสยะนะมหาสยนา เวระมะณี ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวระมะณี อิมานิทัสสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ